ในช่วงนี้เราจะร่วมกันถอดบทเรียนคณะกรรมการสมานฉันท์2ยุคกันนะครับ
ใช่ค่ะเอาทีละยุคนะ
เอาเริ่มจากยุคทักษิณก่อน
ใช่ค่ะ
ยุคทักษิณมีการตั้งคณะกรรมการที่มีชื่อว่า
ค่ะ
คณะกรรมการอิสระเพื่อความสมานฉันท์กอส
กอส
มีคุณอนันต์ปัญญารชุนเป็นประธานคณะกรรมการ
เพราะฉะนั้นเราอยากจะรู้ว่าตอนตั้งรอบนั้นถอดบทเรียนได้อะไรอย่างไร เราก็ไปกันที่คุณหมอสุรพงษ์ สืบวงศ์ลีอดีตรองนายกรัฐมนตรีในยุครัฐบาลทักษิณชินวัตรละกัน สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สักครู่หนึ่ง
ครับ สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับในฐานะที่คุณหมอร่วมประวัติศาสตร์ ตอนนั้นนะครับอยากจะย้อนกลับไปถอดบทเรียนกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ยุครัฐบาลของคุณทักษิณที่มีการตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อความสมานฉันท์หรือกอสชุดของอนันต์ปัญญาชุนนะตอนนั้นมันเกิดวิกฤตอะไรอย่างไร จึงเป็นที่มาของการตั้งคณะกรรมการกอสครับย้อนความสั้นๆนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับคือทางกอสเนี่ยมีการตั้งขึ้นเนื่องจากเหตุการณ์เรื่องเกี่ยวกับความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ครับ
ค่ะ
คือหลังจากที่จริงๆแล้วปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นมาตลอด
ครับ
ตั้งแต่ยุคสมัยผมเป็นนักศึกษาก็อาจจะมีเรื่องประเด็นเรื่องความขัดแย้งภายในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วพอมาปี 2547 ก็มีเหตุการณ์เรื่องเกี่ยวกับการปล้นปืนในค่ายทหาร
ครับ
อ๋อ
ครับ
หลังจากนั้นก็มีปัญหาของความขัดแย้ง
ครับ
รุนแรงกันมาตลอด
ค่ะ
ฉะนั้นผมเข้าใจว่ามีการตั้งคอสเนี่ยในต้นปี 2548 นะครับ
ครับ
ที่มีคุณอนันต์ปัญญาชุนเป็นประธานคุณหมอประเวศเป็นรองประธาน
ครับ ครับ
แล้วก็มีการตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะมี เหตุวัตถุประสงค์คือว่าต้องการศึกษาวิจัยหาสาเหตุ
ครับ
ของความขัดแย้งในเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
แล้วก็ให้มีการนำเสนอแนวทางที่จะแก้ไขสาเหตุเหล่านั้น
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนากระบวนการเรื่องเกี่ยวกับการที่จะทำให้เกิดการสมานฉันท์และก็รวมทั้งการให้การศึกษาเรียนรู้กับประชาชน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็มีการศึกษามาเป็นลำดับจนกระทั่งถึงประมาณต้นปี 2549 ตอนนั้นมีการยุบสภานะครับแล้วก็ตัวกสเนี่ยก็ได้นำเสนอรายงานต่อทางคณะรัฐมนตรีรักษาการ
ครับ อืม
หลังจาก
ครับ
ค่ะ
นั้นก็เหตุการณ์ทางการเมืองมันอาจจะมีปัญหากระทบมามากมายจนทั้งเกิดรัฐประหาร 2549 ระหว่างนั้นก็ยังไม่มี กระบวนการในการพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
การหาแนวทางสมานฉันท์ต่อครับ
ครับ
อืม
ครับ ปรากฏว่าศึกษาแทบตาย ผลการศึกษาชุดของคุณอนันต์ชุดของอาจารย์หมอประเวศก็ไม่ได้ถูกนำไป action ต่อใช่ไหมครับเอากันตรงๆ
คือจริงๆแล้วถ้าหากจะนำไปพัฒนาต่อนะครับก็จะเป็นบทบาทของทางครม.ชุดต่อๆมาซึ่งถ้าหากนำรายงานชุดนั้นมาก็อาจจะเป็นประโยชน์ในแนวทางในเรื่องการที่จะ
ครับ ครับ
แก้ไขปัญหาสามชายแดนภาคใต้ได้นะซึ่งผมคิดว่าเท่าที่ติดตามมาเนี่ยในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาก็เป็น10
ครับ ครับ
ปีแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าแนวทางนั้นเนี่ยก็ได้นำเสนอในลักษณะที่เป็น แนวทางที่ชัดเจนในการหาบทสรุป
ครับ ครับ
วันนี้ถ้าถามว่าความคลี่คลายของปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีมากขึ้นไหมก็มีเป็นลำดับแต่ว่าต้องเรียนว่าปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาที่มันซึมลึก
ครับ
ยาวนานและ
ครับ
ค่ะ
เป็นปัญหาเฉพาะพื้นที่
ครับ ครับ
อืม
แต่ถ้าหากมองว่า ครั้งนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันมีบริบทแตกต่างกันไปนะครับ
ครับครับ
คราวนี้ผมมองว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาเร่งด่วน
ครับ
คือไม่ใช่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้ว
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วจะพูดว่า เกิดขึ้นมานานแล้วก็ได้เป็นปัญหาเรื่องเชิงเกี่ยวกับสองมาตรฐานเรื่องความยุติธรรมแต่ว่าผมว่าปัญหาที่มันอาจจะเร่งด่วนในขณะนี้มากขึ้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าบทบาทในการที่จะสามารถแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศในช่วงนี้โดยเฉพาะทั้งการเมืองและทางเศรษฐกิจเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นอุปมาอุปไมยมันจะเหมือนกับเห็นภูเขาน้ำแข็งรออยู่ข้างหน้าครับ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
อืม
ถ้าหากบอกว่าเรือลำนี้คือเรือไททานิกที่ไม่มีวันล่มเนี่ยแล้วบอกว่าเห็นภูเขาน้ำแข็งแล้วบอกว่าจะรอศึกษาก่อนว่าภูเขาน้ำแข็งขณะ
ค่ะ
ครับ
นี้มันใหญ่แค่ไหนมันแข็งแรงแค่ไหนเนี่ยเพราะว่า
ครับ ครับ
น่าจะไม่ทันการ
ไม่ทันการ
อาจจะต้องใช้เวลา ตัดสินใจเนี่ยเร็วการตั้งคณะกรรมการศึกษาแบบกอสหรือชุดอื่นๆก็ดีเนี่ยมันเป็นการศึกษาสำหรับเหตุผลที่ค่อนข้าง เรียกว่าอาจจะซับซ้อนและต้องการใช้เวลาในการศึกษาแต่ครั้งนี้ผมคิดว่าทุกอย่างมันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าทางออกปัญหานี้คืออะไรครับ
ครับ ครับ ครับครับทางออกคืออะไรนะฮะสรุปก็คือการเอาแนวคิดตั้งกรรมการสมานฉันท์
อืม
ในสมัยนั้นมาใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันนั้นนะครับ มันคนละเป็นบทกันนะครับมันใช้ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือผมคิดว่าถ้าจะเปรียบเทียบให้ใกล้เคียงนะฮะอาจจะต้องใช้แนวคิดตอนเหตุการณ์หลัง 6 ตุลาคม 2519 นะครับคือต้องเรียนว่าหลังเหตุการณ์
อืม
6 ตุลาคม 2519 เนี่ยก็มีปัญหาที่เกิดความขัดแย้งแล้วก็มีเรื่องความรุนแรง
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีนักศึกษาประชาชนจำนวนหนึ่งก็เข้าสู่เขตป่าเขาไปแล้วก็ความขัดแย้งมันก็พัฒนามากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็เห็นเลยว่าวิธีการในการตัดสินใจนี้ไม่ได้ไปตั้งคณะกรรมการศึกษาอะไร
ครับ
แต่ว่าตัวผู้รับผิดชอบเองเนี่ยได้มีส่วนในการที่จะวิเคราะห์แล้วก็สรุปว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรตั้งแต่ว่าลดทอนเรื่องเกี่ยวกับความแข็งกร้าวของนโยบายลง
ครับ อืม
ซึ่งก็เป็นเหตุจากการรัฐประหาร 2520 1 ปีถัดมาที่ทำให้นโยบายรัฐบาลเนี่ยเริ่มที่จะเข้าใจนำการเมืองมานำการทหารมากขึ้น
อืม อืม
และรวมทั้งนโยบาย 66/23 ด้วยนะครับตรงนั้นก็คือทำให้เกิดความเรียกว่าสมานฉันท์ทำให้เกิดมีการกลับคืนมาสู่สังคมไทยของกลุ่มคนที่ได้หลบหนีออกไปนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับครับ
ถ้ามองเปรียบเทียบทุกวันนี้ผมมองว่าการที่จะแก้ปัญหาที่เร็วที่สุดเนี่ยอย่างที่บอกว่าจะให้นายกรัฐมนตรีลาออกก็ดีนะครับเพราะว่าคือถ้านายกรัฐมนตรีเสียสละที่จะปลดชนวนตรงนี้ แล้วก็นำไปสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาต่อไป อย่างเช่น
ครับ
อาจจะไม่ลาออกก็ได้จะหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ได้เพื่อให้เกิดเห็นความจริงใจนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นอย่างเช่นแต่ว่าของปีนู้นใช้ 66/23 ถ้าตอนนี้บอกว่าเอาเลยเร่งแก้รัฐธรรมนูญให้จบทั้งแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวมาตรา
ครับ
272 ก็ดีเรื่องบัตร2ใบก็ดี
ครับ ครับ
เรื่องการตั้งสสรก็ดี แล้วก็ยุบสภา
ครับ
ปล่อยนักโทษการเมืองให้ผู้ลี้ภัยต่างๆที่อยู่ต่างที่กลับมาให้หมดเพราะมันจะเป็นกระบวนการที่
ครับ
ล้อคล้ายๆกันกับตอนปี 2523 ครับ
ครับ ครับ ครับด้วยความเคารพครับมีคนแย้งคุณหมอนิดหนึ่ง
อืม
ก็ในเมื่อบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเราต้องคุยกันนะ และถ้าไม่ตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ไม่เปิดเวทีไม่เปิดพื้นที่ให้ทุกฝ่ายให้ทุกคู่ความขัดแย้ง
มาคุยกัน
มาคุยกันและเราจะ ทำอย่างไรล่ะครับ
จะไปสู่ทางออกยังไงคะ
คือจริงๆผมว่าเรื่องของการได้พูดคุยกันเนี่ยในช่วงการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญ2วันนี้ก็มีการพูดคุยกันพอสมควรนะครับ
ครับ
แล้วจริงๆผมคิดว่าปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ซับซ้อนเหมือนกับเรื่องเกี่ยวกับสามชายแดนภาคใต้
ครับ
คือข้อเสนอของตัวผู้ชุมนุมเองหรือแม้แต่เพราะว่าถ้าหากรัฐบาลเองก็มีหน่วยงานที่จะทำโพลกันจริงจังอย่างเช่นสำนักงานสถิติแห่งชาตินี่นะครับถ้าอยากจะรับรู้ว่าความรู้สึกของประชาชนคิดอย่างไรเนี่ยเพราะว่าทำไม่ยากหรอก7วันก็รู้เรื่องแล้ว
ครับ
คือถ้าหากมีความตั้งใจจริงอยากจะแก้ปัญหาเนี่ยผมคิดว่าสามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกของประชาชนเนี่ยในเวลาไม่นานนัก
ครับ ครับ
การตั้งคณะกรรมการนี้ผมคิดว่า
ครับ ครับ
ก็อย่างที่เรียนแล้วก็คือการทำซ้ำกับที่ได้มีการทำการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญแล้วก็ถ้าอยากจะรู้จริงๆว่าประชาชนคิดอย่างไรทำโพลเลยแล้วก็สามารถจะตัดสินใจได้ทันที
ครับ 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 ครับ
งั้นการฟังความเห็นเนี่ยผมคิดว่ามันต้องขึ้นอยู่กับด้วยว่าบริบทนั้นซับซ้อนแค่ไหนแล้วก็รวมทั้งมีเวลาเหลือแค่ไหนด้วยขณะนี้ผมคิดว่า
ครับ ครับ
เวลาเหลือไม่มากยิ่งถ้าบอกว่าวิกฤตเศรษฐกิจจะซ้ำเติมลงมาอีกมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ครับ
แล้วจะทำให้เกิดความรู้สึกที่จะ ไม่พอใจของประชาชนมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลเองคงต้อง
ครับ ครับ ครับ
รีบดำเนินการครับ
ครับ อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่า สิ่งที่คุณหมอเสนอมันคล้ายกับ ยื่นโนติสให้กับนายกลุงตู่ ไม่ใช่เรื่องของการกวักมือเรียกลุงตู่มาร่วมกันหาทางออก
มาคุย อืม
ถ้าใช้ท่วงทำนองของการยื่นโนติสคุณต้อง1 2 3 4เนี่ย มันไม่ใช่การที่จะลดปัญหาได้จริงๆ
ครับคือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าต้องเรียนว่าใครที่มีบทบาทมีอำนาจที่แท้จริงในการที่จะจัดการนะคือถ้าถามว่าฝั่งประชาชนฝั่งผู้ชุมนุมผู้เรียกร้องเนี่ยมีอำนาจไหมที่จะทำให้เหตุการณ์ต่างๆนี้คลี่คลายลงผมคิดว่าอำนาจที่แบบจัดการจริงๆเนี่ยไม่มีครับเป็นลักษณะของการเรียกร้องเพื่อให้สังคมทั้งสังคมเนี่ยได้เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแต่คนที่มีบทบาทในการจัดการจริงๆคือตัวนายกรัฐมนตรีตัวรัฐบาลนะฮะอย่างที่ผมเทียบเคียงแล้วคือว่าอย่างเรื่องการออกระเบียบ
ครับ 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 ครับ
66/23 เนี่ย
ครับ
คือถ้าหากรัฐบาลสมัยนั้นคือยุคของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ครับ
ไม่ได้ใช้มาตรการนี้ออกมาถามว่า มีใครไปสั่งให้ท่านทำได้ไหมไม่ได้ครับ
ครับ
ท่านต้องเป็นคนคิดวิเคราะห์แล้วก็จัดการดำเนินการออกมาเองและผลลัพธ์ออกมาดีตามที่ท่านได้
ครับ
สังเกตคิดวิเคราะห์ไว้ก็เป็นผลลัพธ์ที่ทำให้เราสามารถจะกลับฟื้นคืนสู่สภาพ
ครับ
การทำงานร่วมกันมากขึ้น ครั้งนี้เหมือนกันนะครับผมคิดว่าคือการยื่นโนติสเนี่ยไม่มีใครไปบีบคอบังคับท่านได้แต่อยู่ที่
ค่ะ
อืม
ท่านว่าท่านจะตกผลึกในตัวเองแล้วก็มองว่าทางออกเรื่องนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าทั้งหมดแล้วประวัติศาสตร์จะเป็นคนที่จะบอกท่านเองว่าท่านประสบความสำเร็จหรือไม่ครับ
อืม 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 ครับ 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 ครับสรุปก็คือคุณหมอไม่เห็นด้วยกับการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ในบริบทปัจจุบัน
ครับผมคิดว่าช้าเกินไปแล้วก็ไม่ได้ทางออกแล้วสุดท้ายแล้วคือคณะกรรมการทุกชุดที่ตั้งฮะเป็นเพียงแค่เสนอแต่คนตัดสินใจก็คือรัฐบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการตั้งตรงนี้มันอยู่ที่ว่ารัฐบาลเองเนี่ยตั้งใจจะแก้ปัญหาหรือเปล่า
อืม
ครับ
ถ้าตั้งใจแก้ปัญหาแล้วเนี่ยผมคิดว่าลักษณะของการ วิเคราะห์ปัญหาเนี่ยทำได้ไม่ยากอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกครับ
ครับ ครับ ครับต้องทำเหมือนที่ป๋าเปรมแก้ปัญหาผู้เห็นต่างทางการเมืองนั่นก็คือ
ใช่ครับ
ประกาศนโยบาย 66/23 เปรี้ยงเลย
อืม
ไม่ต้องตั้งคณะกรรมการตัดสินใจจากตัวเองเลยประมาณนั้น
ครับ
อืม
อยากเห็นภาพอย่างนั้น
อยากเห็นภาพอย่างนั้นแล้วถ้าผมว่าตัดสินใจอย่างกล้าหาญจริงๆเนี่ยผมคิดว่าความเข้าใจร่วมกันในการที่จะหาทางออกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยเร็วนะครับภายในช่วงเวลาประมาณ6เดือนนี้ผมว่าจะเห็นความแตกต่างชัดเจนครับ
ใช่ไหมคะอืม
ในมุมมองของคุณหมออ่ะโอเคจะเรียกยื่นโนติสจะเรียกยื่นข้อเสนอจะเรียกว่าเสนอทางออกอะไรอะไรก็แล้วแต่ ในมุมมองของคุณหมอสิ่งที่อยากจะเสนอนะครับอย่างแรกเลยนายกลาออก
อืม
หรืออะไรฮะ
ตาม step ต้อง
คือ
ตามสเต็
ทำอะไรคะ ตาม step ต้องทำอะไรบ้างคะเพื่อให้ใช้เวลา6
ปเลยฮะ
เดือนที่มันมีทางออก
จาก1ไป 10เลยฮะ
อืม
ครับคือผมคิดว่า ข้อเสนอที่ให้ท่านนายกลาออกเนี่ยเพราะว่าทุกคนมีความรู้สึกว่าคือที่ผ่านมาท่าทีของนายกเนี่ยไม่ชัดเจนในเรื่องที่จะร่วมกันหาทางออกนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งก็อาจจะกำกวมด้วยซ้ำไปเรื่องเกี่ยวกับท่าทีการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเพิ่งจะมีเมื่อวานนี้ที่พูดว่าอาจจะคิดว่าจะควรจะมีการแก้ไขแต่ก็ไม่บอกว่าจะแก้เมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ยังไม่ชัดเจนงั้น
อืม
ถ้าหากมองว่าตัวท่านเองเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาอาจจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับท่านอาจจะต้องเสียสละคือลาออกหรือถ้าหากจะแสดงความ
ครับ
ชัดเจนน้อยลงไปหน่อยนึงก็คืออย่างเช่นหยุดปฏิบัติหน้าที่ให้คนอื่นขึ้นมารักษาการแทนก็ได้
ครับ ครับ
และในช่วงที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นี้ท่าน ก็อยู่ในกระบวนการที่จะต้องให้มีการเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเร็วเพื่อแสดงถึงความจริงใจนะครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นที่มีคนพูดถึงคือเรื่องมาตรา 272 เพราะว่ามาตรา
ครับ
272 เนี่ยผมว่าเป็นมาตราที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเนี่ยทำได้ยากมากเพราะมีสว250 คนเนี่ยมาร่วมโหวตด้วย
ครับ
ถ้าไม่มีมาตรา 272 เกิดขึ้นแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องเกี่ยวกับความเห็นร่วมกันของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ ครับ ครับ
ตรงนั้นเรื่องของการที่จะเปลี่ยนนายกโดยกระบวนการในรัฐสภาก็ได้หรือจะยุบสภาก็ได้ก็จะดำเนินต่อไป
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นทางออกที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าทุกคนเห็น
ครับ
ทิศทางที่ชัดเจนและรวมทั้งถ้าบอกว่าต้องการให้เกิดความรู้สึกสมานฉันท์จริงๆนะครับอย่างเช่นปล่อยนักโทษการเมืองทุกๆคน
ครับ
ให้ผู้ที่ลี้ภัยต่างๆสามารถจะเดินทางกลับมาประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะล้อเลียนคล้ายๆกับตอนที่ให้นักศึกษาประชาชนที่เข้าไปในเขตป่าเขากลับมาสู่คืนเมือง
ครับ
กับ
ครับ
ในช่วงปี 23 24 25 ครับ
ครับ ครับ ทีนี้มันก็มีประเด็นในช่วงเปลี่ยนผ่าน ถ้าให้นายกไขก๊อกทันทีนะฮะ ก็ต้องมีการโหวตนายกกันใหม่หรือยุบสภา แล้วก็เลือกตั้งมันก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่ภายใต้กติกาเดิมๆนะครับ
เดิม
ปัญหามันจะจบจริงหรือเปล่า
คือถ้าแก้มาตรา 272 ซึ่งขณะนี้ก็เป็นหนึ่งในญัตติที่รออยู่แล้วนะในรัฐสภานะครับเพราะขณะนี้รัฐสภามีญัตติที่รออยู่ 6 ฉบับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมาตรา 272 ซึ่ง
272ด้วย
ครับ
272 เนี่ยถ้ากระบวนการแก้ไขจริงๆผมว่าถ้าเอาจริงเอาจังนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ไม่เกิน1 เดือน
ครับ
สามารถจะแก้ไขได้อยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องไปทำประชามติด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็
ครับ
1 เดือนนี้ผมคิดว่าก็เป็นเวลาที่สามารถจะรอคอยกันได้ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนครับ
ครับ ครับเอาละครับนี่ก็คือภาพใหญ่ๆนะครับครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
อืม ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอสุรพงษ์ สืบวงศ์ลีนะคะอดีตรองนายกรัฐมนตรีค่ะ พอเห็นทิศทางไหม พอเห็นทิศทางไหม